สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ popklin นะคะมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะ อ่า อ่า ไม่รู้ใครเจอเหมือนเราเปล่าคือแบบว่าเรามาอยู่ห้องเช่านะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนก๊อกนั่นก๊อกนี่เพราะว่าตอนที่เราเข้ามาก๊อกมันผุมากเลยนะคะ แล้วเราก็เลยเปลี่ยนหัวก๊อกแล้วก็เปลี่ยนแบบตัวก๊อกอะเพราะว่าก๊อกมันพังใช่ไหมเราก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมแล้วตอนที่เราจะออกอะแล้วก็บอกว่าเราจะถอดออกได้ไหมอะไรเงี้ย ว่าเราเป็นคนเปลี่ยนเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้จ้าที่ไหนเขาก็ทำกันแบบนี้แหละถ้าว่าเราเอาก๊อกมาใส่อะเขาเขาก็จะยึดของเราไว้เลย แบบเขาไม่ให้เราถอดออกนะทั้งที่เราเป็นคนเปลี่ยนอะเขาไม่เปลี่ยนให้เราด้วยนะแต่ที่อื่นนะเราเคยไปอยู่ที่อื่นนะเขาจะพอเราไปแจ้งว่าเนี่ยเนี่ยก๊อกมันรั่วก๊อกมันหยดปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนให้เราเลยอันเนี้ยเราไปแจ้งเขาก็ไม่เปลี่ยนให้เราเขาบอกให้เราเปลี่ยนเองพอเราเปลี่ยนเองปุ๊บเราจะถอดของเราคืนอะเพราะว่าของเราเปลี่ยนยี่ห้อดีใช่ไหมยี่ห้อซันว่ามันดีใช่ไหมเราก็บอกมันแพงก็จะเปลี่ยนถอดคืนไม่ให้เราเปลี่ยนเว้ยโอ้ แล้วเขาบอกว่าที่ไหนที่ไหนเขาก็ทำกันแบบนี้เขาก็ยึดของเราไว้เลยเว้ยคือแบบว่าเออแปลกดีเนาะ เนี่ยแหละคนแบบ คือแบบว่า <laughs> ไม่รู้จะพูดไม่รู้จะพูดยังไงเลยตลกมากเลยไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะแล้วคนแต่มันทำอะไรยังไงไม่มันทำแบบไม่ค่อยดีกับคนอื่นเขาเนาะก็ มันอนาคตอะมันก็ต้องได้รับอะไรที่ไม่ดีไม่ดีกลับไปแหละเออเชื่อไหมว่าต้องได้รับอะไรที่ไม่ดีกลับไปอะอีกสักหน่อยก็ไม่มีใครมาเช่าอยู่หรอก ทุกคนก็รู้ว่าเขี้ยวอะใครก็อยากจะมาอยู่อะถ้าเกิดว่าเออเนี่ยพอรู้รู้มันมีประสบการณ์ใช่ไหมรู้ว่าเขี้ยวอะไม่มีไม่มีทางที่ใครจะกลับมาอยู่หรอกเขามาอยู่เดือนสองเดือนเขารู้ว่าเขี้ยวเขาก็ย้ายออกก็ไม่ไม่กลับมาอีกแล้วอะใช่ไหมคนเราอะมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ แล้วแบบโอ้ยกินเจด้วยนะเว้ยกินเจกินเจให้ตายนะเว้ยก็ไม่ได้บุญหรอกคนอย่างเงี้ยแม่งโกงคนอื่นโกงคนอื่นนะอย่างเงี้ยก็ไม่ได้บุญหรอกแบบว่าทำอะไรแบบไม่ถูกต้องอะทำอะไรแบบว่าเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยว่าจะให้ทำบุญหรือว่ากินเจให้ตายนะเว้ยมันไม่มีทางได้บุญหรอกค่าน้ำค่าไฟเว้ยคิดโคตรแพงเลยอะไอ้พวกห้องเช่าเนี่ยมาขูดเลือดเอากระปูอะ คนเช่าอยู่เขาก็อึดอัดนะเว้ยเขาก็ไม่อยากอยู่หรอกก็ย้ายออกมาแหละ